ที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง วันนี้เนี่ย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้กลับเข้าไปสู่ภายใต้การบริหารจัดการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นะฮะ พระองค์ท่านมีสิทธิ์เต็มที่ คือพูดตามภาษานักเลงก็คือสมบัติของเขาอะ มึงมาเสือกอะไรด้วย และที่สำคัญคือเมื่อเขามีสมบัติของเขาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกับสมบัตินี้มั่ง ท่านผู้ชมครับ รัชกาลที่เก้า พระราชทานที่ดินทำกินให้ประชาชนไป ห้าหมื่น ไร่ ท่านผู้ชมคิดว่ามันน้อยเหรอ ห้าหมื่น ไร่ ยังไม่นับกับพระองค์ท่านเสด็จไปตามที่ต่างๆสอนประชาชนให้ทำหากิน รัชกาลที่สิบล่ะ ไม่ค่อยมีใครแถลงสำนักพระราชวังไม่แถลงรัฐบาลไม่แถลง พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์สองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารัชกาลที่สิบพระราชทานที่ดินไปแล้ว ในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยสามร้อยกว่าไร่ พระราชทานไปแล้วนะ สวนดุสิตก็ได้กองทัพบกก็ได้ตำรวจก็ได้โน่นนี่นะในต่างจังหวัดพระราชทานไปแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วพระราชทานไปร่วม สี่พัน ไร่ ท่านผู้ชมจำได้ไหมเงินที่มีผู้บริจาคถวายเป็นพระราชกุศลงานพระบรมศพ รัชกาลที่เก้า ทั้งหมด สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทพระองค์ท่านเอาเงินก้อนนี้ บริจาคให้ รัฐบาลทั่วประเทศไทย ยี่สิบหก แห่งทั้งหมด จ่ายไปหมด นอกจากนั้นแล้วพระองค์ท่านยังทยอยบริจาคเพิ่มเติมให้โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศจำนวนอีก สองร้อยยี่สิบสาม ล้านกว่าบาท รวมเบ็ดเสร็จแล้ว สองพันหกร้อย ล้านบาทที่ได้บริจาคไป พระองค์ท่านพระราชทานเงิน สิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สามร้อย กว่าล้านบาท และที่สำคัญไม่ค่อยมีใครรู้พระองค์ท่าน ช่วยเหลือโครงการเครื่องช่วยหายใจเครื่องมือแพทย์เพื่อรับมือโควิด ชุด พี พี อี รถพยาบาลกู้ชีพรถตรวจเชื้อเบ็ดเสร็จแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าล้านบาท แม้กระทั่ง กรณีทีมฟุตบอลหมูป่าติดถ้ำขุนขุนน้ำนางนอนก็พระราชทาน เจ็ดล้านเก้าแสนบาท รวมพระราชทานเงินไปแล้วเนี่ย สามพันสี่ร้อย ล้านบาท วันนี้เราไม่ได้เอาอะไรมาพูดเพื่อที่จะมาอวยเจ้าหรืออะไรทั้งสิ้น แต่เราเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาให้ดู ทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์ เมื่อกลับมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของรัชกาลที่สิบก็เท่ากับคืนทรัพย์เดิม ที่ถูกคณะราษฎร ปล้นไป แล้วทรัพย์เดิมมายังไงผมเล่าให้ฟังแล้วไงตั้งแต่รัชกาลที่สาม ทำมาหากิน มาถึงรัชกาลที่ห้า มีกระทรวงการคลังมีสำนักงบประมาณเศรษฐกิจดีขึ้น มีเงินเข้าพระคลังข้างที่มากขึ้น ก็เอาเงินพระคลังที่นั้นไปลงทุนตามที่ต่างๆท่านผู้ชมครับ ยังมีที่ดินอีกเยอะแยะในประเทศไทย ที่ชาวบ้านเช่าอยู่ในราคาที่ถูกแสนจะถูก ถ้าคุณจะไปประท้วงที่ เอส ซี บี เนี่ย ทำไมคุณไม่ไปประท้วงตามพื้นที่แถวแถวเนี่ยบางลำพูเนี่ยไปดูดิ ข้างๆออฟฟิศผมเนี่ยเป็นตึกสองชั้นที่ทรัพย์สินทั้งนั้นราคาเท่าไหร่คุณมาประท้วงพวกนี้สิเอาบ้านกูคืนมาทรัพย์สินของกูคืนมากูมาทวงทรัพย์สินกู ช่วงหลังเนี่ยมันมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งท่านผู้ชมครับ กลุ่มคนจำนวนนี้เนี่ย เป็นกลุ่มคนที่ ทำมาหารับประทานกับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ กลุ่มคนจำนวนพวกนี้เนี่ยซึ่งผมไม่อยากจะพูดว่าผมรู้ว่ามีใครบ้าง แต่รอเอาไว้วันดีคืนดีเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดไพ่แง้มมา มีบทบาททั้งธนาคารไทยพาณิชย์ทั้งปูนซีเมนต์ไทยนะฮะ ทั้งทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สร้างเครือข่ายขึ้นมานะฮะแถวบ้านผมเขาเรียกว่าทำมาหาแดก กับทรัพย์ที่ไม่ใช่เป็นของตัวเอง นะฮะ พอจู่ๆแล้วเนี่ย เกิดมีการเปลี่ยนแปลง รัชกาลที่สิบขึ้นมา พระองค์ท่าน ตัดท่อน้ำเลี้ยงพวกนี้ไปหมดเลย แล้วพระองค์ท่านเข้ามาบริหารจัดการ เรื่องราวต่างๆของพระองค์ท่านเอง ในลักษณะที่โปร่งใสและในลักษณะที่ถึงมือประชาชน ไอ้คนที่เคยทำมาหากินทำหารับประทาน ก็หมดสิทธิ์ เมื่อหมดสิทธิ์แล้วก็เกลียด กลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มคนซึ่งคอยให้ร้าย พระเจ้าอยู่หัวตลอดเวลาตามเครือข่ายที่ตัวเองมีอยู่ ตามเครือข่ายตัวเองมีอยู่ นะฮะ แล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็อยู่กลุ่มคนพวกนี้อยู่เบื้องหลังเด็ก การประท้วงครั้งนี้ เบื้องหลังเด็กในการประท้วงครั้งนี้ ท่านผู้ชมครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผมสนธิลิ้มทองกุลกล้าพูดออกมา และผมยังจะมีทีเด็ดออกมาอีกเยอะ ก่อนจะจบเรื่องนี้ผมขอฝากข้อคิดให้คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์นิดหนึ่ง คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ เป็นอดีต ศิษย์เก่าโรงเรียนวชิราวุธ คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ได้โพสต์ Facebook และให้สัมภาษณ์ บี บี ซี ไทย ผมคิดว่าไม่สวยงาม คุณบรรยงพูดในทำนองว่า ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นให้ดีที่สุดคือย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่เก้าควรจะเป็นอย่างนั้นดีกว่าก็คือว่ามีคณะผู้บริหารโน่นนี่นั่น เผอิญเผอิญจังหวะหรือยังไงก็ไม่รู้ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านได้พระราชทานที่ดินในกรุงเทพ คืนให้กับโรงเรียนวชิราวุธ ที่ที่นั้นอยู่ที่ไหนท่านผู้ชม ซอยมหาดเล็กหนึ่งมหาดเล็กสองมหาดเล็กสาม ประมาณหกสิบกว่าไร่ท่านผู้ชมที่อยู่แถวแถวสี่แยกราชประสงค์หกสิบกว่าไร่คิดเป็นเงินแล้วโรงเรียนวชิราวุธ มีราคาที่ดิน เป็นแสนล้านบาท คุณบรรยงครับ ถ้าคุณบรรยงเชื่อในเรื่องแบบนี้ว่าให้โยนกลับไปที่เก่าคุณบรรยงน่าจะไปทำหนังสือถึงคณะกรรมการโรงเรียนวชิราวุธซึ่งคุณเป็นกรรมการด้วยถ้าผมจำไม่ผิด บอกว่าไม่มีความประสงค์จะรับ บริจาคที่ดินอันนี้มาเป็นของวชิราวุธทำหน่อยนะ คุณอย่ามาเท่ อย่ามาพูดเท่ๆโดยที่คุณไม่พิจารณาข้อเท็จจริงแล้วคุณชอบเปรียบเทียบว่า สถาบันกษัตริย์ควรจะเลียนแบบ สำนักงานทรัพย์สินเลียนแบบที่อังกฤษ อังกฤษเขากิน fish and chips นะ เมื่อเช้าผมเพิ่งกิน ข้าวคลุกกะปิ คนละบริบท คนละสิ่งแวดล้อม คุณเลิกโชว์โง่ได้แล้วคุณบรรยง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ค่อนข้างยาว แต่ได้น้ำได้เนื้อ ท่านผู้ชมคอยต่อไปผมมีทีเด็ด ผมจะเล่าเรื่องของจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นไอดอล ของคุณเพนกวินพริชชีวรักษ์ ให้สักตอนหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมตัดสินใจเอาเอง ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น ถูกหรือไม่ถูกท่านผู้ชมครับ วันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ